สวัสดีค่ะเด็กๆอนุบาล3ทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้เด็กๆก็กลับมาพบเจอกับคุณครูการเช่นเดิมนะคะในวันนี้เราจะเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะเรื่องเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเครื่องหมายเท่ากับกันนั่นเองค่ะเอาละค่ะเด็กๆเราลองไปดูแต่ละเครื่องหมายกันนะคะ เราจะมาดู เครื่องหมายแต่ละเครื่องหมายกันนะคะเด็กๆเครื่องหมายแรกนะคะจะเป็นเครื่องหมายมากกว่าจะใช้ในการเปรียบเทียบสิ่งที่มีจำนวนมากกว่าอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองค่ะต่อไปนะคะเครื่องหมายน้อยกว่านะคะจะใช้ในการเปรียบเทียบสิ่งที่มีจำนวนน้อยกว่าอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองค่ะต่อไปนะคะเครื่องหมายเท่ากับจะใช้ในการเปรียบเทียบ จำนวน2จำนวนที่เท่ากันนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆเราจะมาทบทวนเรื่องเครื่องหมายกันนะคะว่าเด็กๆจะจำกันได้ไหมเอ่ย เครื่องหมายนี้เรียกว่าอะไรคะ มีเด็กๆคนไหนตอบคุณครูได้บ้างไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะนี่คือเครื่องหมายมากกว่านะคะจะใช้ในการเปรียบเทียบสิ่งที่มีจำนวนมากกว่าอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองค่ะเด็กๆจำให้ดีๆนะคะ มาต่อกันนะคะเครื่องหมายนี้เรียกว่าอะไรคะ มีเด็กๆคนไหนตอบได้บ้างไหมคะ ใช่แล้วค่ะนี่คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะจะใช้ในการเปรียบเทียบ สิ่งที่มีจำนวนน้อยกว่าอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองนะคะจำให้ดีๆนะคะเด็กๆต่อมานะคะเด็กๆเครื่องหมายนี้เรียกว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะนี่คือเครื่องหมายเท่ากับนะคะจะใช้ในการเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนที่เท่ากันนั่นเองนะคะเด็กๆจำให้ดีๆนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างแรกในวันนี้กันนะคะเด็กๆให้เด็กๆเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเครื่องหมายเท่ากับให้ถูกต้องนะคะเด็กๆเห็นรูปภาพของส้มไหมคะมีจำนวนทั้งหมดกี่ผลคะ มีจำนวนทั้งหมด10ผลนะคะและเด็กๆมาดูนะคะรูปภาพของแอปเปิลล่ะคะมีจำนวนกี่ผลคะมีจำนวน5ผลนะคะแล้วเด็กๆจะเลือกเติมเครื่องหมายอะไรดีคะระหว่าง มากกว่าน้อยกว่าหรือเครื่องหมายเท่ากับดีคะ ใช่แล้วค่ะเติมเครื่องหมายมากกว่านะคะเพราะอะไรคะเด็กๆเพราะ10มากกว่า5นั่นเองค่ะเก่งมากๆเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ ให้เด็กๆเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า หรือเครื่องหมายเท่ากับให้ถูกต้องเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆเห็นรูปภาพของโดนัทไหมคะ มีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ รูปภาพของคัพเค้กล่ะคะ มีกี่ชิ้นคะ มี 4 ชิ้นเหมือนกันนะคะ แล้วเด็กๆจะเลือกเครื่องหมายอะไรมาเติมดีคะ ระหว่างเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเครื่องหมายเท่ากับคะ เครื่องหมายเท่ากับนะคะ เพราะอะไรคะเด็กๆ เพราะ2จำนวนนี้มีค่าเท่ากันนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ เราจะมาดูตัวอย่างสุดท้ายในวันนี้กันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเครื่องหมายเท่ากับให้ถูกต้องเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆเห็นรูปภาพของกระต่ายไหมคะ มีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีทั้งหมด2ตัวนะคะ แล้ว ลิงล่ะคะ ลิงมีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีทั้งหมด6ตัวนะคะ เด็กๆจะเลือกเครื่องหมายอะไรมาเติมดีคะ ระหว่างเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเครื่องหมายเท่ากับดีคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆเลือกเครื่องหมาย น้อยกว่านะคะ เพราะอะไรคะเด็กๆ เพราะ2น้อยกว่า6นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ได้เวลาทำใบงานกันแล้วนะคะ เด็กๆ จะอยู่ในใบงานที่ 4 นะคะ เราจะมาดูในรายวิชาภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะ จงกากบาทตัวเลขให้ตรงกับคำศัพท์นั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นตัวอย่างแรกไหมคะ คำว่า six นะคะ ตรงกับตัวเลขใดคะ ตัวเลข 6 ฮินดูอาราบิกนะคะ เด็กๆก็กากบาททับตัวเลข 6 ได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะมาดูในรายวิชาภาษาไทยนะคะ จงโยงเส้นจับคู่คำให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆมาดูคำฝั่งขวามือนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง ทอเอาเทา ตอโอโต กอเอาเกา มอโอโม บอเอาเบา ตออาตา แล้วเด็กๆมาดูข้อที่1ถึงข้อที่6นะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ข้อที่1มีตัวอะไรบ้างคะ มีสระเอ รูปภาพทหาร แล้วก็สระอานะคะ รูปภาพทหารแทนพยัญชนะไทยตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวทอทหารนะคะ แล้วเด็กๆจะอ่านว่าอะไรคะ ทอเอา เทานะคะ เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่คำว่าเทานะคะ ต่อไป เราจะมาดูในรายวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า หรือเครื่องหมายเท่ากับให้ถูกต้องนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ รูปภาพของแตงโมมี2ชิ้นนะคะ แล้วก็รูปภาพของดอกไม้มี รูปดอกไม้มี3ดอกนะคะ แล้วเด็กๆจะเติมเครื่องหมายอะไรดีคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆก็ต้องเติมเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เพราะว่า 2 น้อยกว่า 3 นั่นเองค่ะ ที่เหลือนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆลองฝึกทำด้วยตนเองนะคะ คนไหนที่ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะคะ ไว้เอามาส่งคุณครูในวันเปิดเทอมค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ในวันนี้เด็กๆเรียนรู้เรื่องอะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆเรียนรู้เรื่อง เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เด็กๆจำให้ดีๆนะคะ ระหว่างเครื่องหมายมากกว่า และเครื่องหมายน้อยกว่า เด็กๆอย่าจำสับสนกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนของตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเด็กๆ ไว้พบเจอกับคุณครูการได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ